สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทีมงานหนุ่มสุรินทร์นะครับ มาเกี่ยวข้าวอยู่พัทลุงภาคใต้ครับ วันนี้ออกเกี่ยวไม่ได้ครับ ฝนตกครับ จอดรอกันอยู่3 คันครับพี่น้อง เรามีกัน3 ตัวครับ มาพบกับตัวแรกครับ มาโนดการช่างครับ เสียวีส่งเก้าประกวดครับ คันที่2เจ้าช้างไวไฟ 2020 ครับ จากอำเภอจอมพระครับ คันที่3เพชรเจริญการช่างครับ เรามากัน3 คันครับพี่น้อง
โอ้ถูกแล้ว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 
ส่วนเพชรเจริญตอนนี้ฝนตกก็กำลังจะล้างครับ ไว้ลง YouTube เบอร์ช่องพฤกษาฟาร์ม Channel ครับ เสียแปะ